สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ อันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาตัดใบข้าวอีกแล้วพี่น้อง ตัดใบข้าวให้วัวค่ะ ตอนเช้าก็ดำนา ตอนบ่ายก็ตัดใบข้าวให้วัวอู้ ดูเหงื่อพี่น้อง เม็ดเป้งๆเลย ร้อนค่ะร้อน วันนี้ฟ้าเปิด แดดเปรี้ยงๆเลย นี่ค่ะใบข้าวเห็นไหมคะ ตัดเรียบร้อยแล้ว โอ้ยมันแดดนะพี่น้อง ถ่ายตอนแดดๆนี่แหละ ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะใบข้าว กวาดเรียบร้อย ด้านโน้นก็ยังไม่กวาดนะคะ แล้วก็แบกไปใส่รถ นี่คือ กิจวัตรประจำวันของเจ๊ตุ่มพารวย หน้าฝน ตัดข้าว ตัดหญ้าให้วัว ใบข้าว ข้าวมันงามค่ะ ข้าวมันงามก็เลยตัดให้วัว แดดแดดแดดเปรี้ยงๆเลยนะมาถ่าย <laughs> โอ้ยแดด5 โมงเย็นพี่น้อง5 โมงเย็น แดด5 โมงเย็นค่ะ นี่ค่ะแดด5 โมงเย็น แดด5 โมงเย็นก็ประมาณนี้โอ้ยเหงื่อเข้าตาพี่น้อง ร้อนร้อนร้อนเหงื่อเข้าตา บรรยากาศนี่ก็งามเลยพี่น้อง นาติดบ้านนาติดบ้าน ไม่ใช่ลูกสาวหลานนาติดบ้านนะ ลูกสาวกกนาติดบ้าน <laughs> นี่ค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติด้วยนะ เสียงนก นกแต่แต่แวด พี่น้อง เหงื่อเข้าตาค่อย แสบ อากาศ แดดนี่จัดจ้าน เรื่องแดดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ5 โมงเย็นยังแดดเปรี้ยงเปรี้ยงขนาดนี้เลยพี่น้อง อ่ะให้ชมบรรยากาศทุ่งนานะ เสียงนกแต่แต่แวดเขาร้อง เราปั้นคันนาใหญ่ๆนะคะ เราก็รถไถมาเลยค่ะ อะไรจะสะดวกสบายเราทำทุกอย่าง เอารถไถไต่คันนามาเลยมาเอาหญ้ามาเอาข้าว นี่คันนาก็ตัดหญ้าเรียบร้อย นี่ค่ะชมบรรยากาศ
ไม่ใช่เสียใจปล่อยเลยฟรีหนึ่งวิ่ง
ปล่อยฟรีเจ้าของเหี่ยวไหนให้งัว
แม่มีแต่ยากูว่าทำไง
ไหน
เอาลงทุกถนน
ก็มีแต่ยาเจ้าจะกี่วางไง
เลยตัดกันมันกำลังที่ออกดอก เราค่อยปล่อยน้ำลงไปให้มันยาววะ มันบ่ยาวมันสั้น แต่ว่ายาน่ะมัน ทำเขาเนี่ยที่ตัดตอดหยอดมันออกยาไอ้ดอกแดงๆกากๆ ไปตัดวิ่งนี่แล้ว ที่เปิดน้ำวิ่งลงมาตัดวิ่งนี่ไว้ให้งัวเจ้าของ ว่าน้ำมันเต็มหมดแล้วน้ำมันไหลที่ให้วิ่งนี่ลัดก่อน เดี๋ยววิ่งนี่ออกก่อน คือนั่นดียุ่มนั่นกำลังแจอยู่ใส่คุกเสียนั่นคอยเปิดน้ำออกแล้ว ยังก็จะได้ตัดโอ้ ที่จะงานหลายไหว
งานตัดลูกเดียวเนี่ย ถ้านี่จะปล่อยเขาฟรี
มีเกี่ยวไว้เจ้าของเนี่ยของว่าท่านก็ยังที่ปล่อย น้ำมันยังไหลอยู่พอเอาบิ่งนี่ออกก่อนเอาน้ำลงมาขังบิ่งนี่ก่อน
ชมบรรยากาศนะคะ กี่นาทีแล้วพี่น้อง5 นาที <laughs> ไปชมบรรยากาศก่อนทุ่งนา
บอกให้เห็นไอ้กวางนี่
บอกไอ้กวาง
แต่เยอะที่เลี่ยมของเจ้าของพอมีหรอวะบ่มี
แต่เอ๊ะหมดละมั้ง
บอกของเองมันห่างเลยมันบอกค่อยได้
หมดละมั้งของตาเอ
มีแต่ยุ่ม
ก็บอกตาเอ
เขาไปตัดของไก่มือกำมันเล็บมาอยู่
เออเห็นเป็นเล็มมาของใครเด้อ
ห่างล้นๆเหรียญอยู่กัน
เออกินล้นๆแหละดูลักษณะได้มาบ่หลายไหม
มันได้บ่หลายไหมบ่เต็มรถไหม
มาเมื่อเช้าก็ได้มาหน่อยนึง
บ่เต็มรถไหม เพราะว่าข่อยตัดลากว่านี้ข่อยก็ ถึงวันที่15นี่ข่อยก็บ่อยากตัด
ตัดลาบ่ได้แล้ว ก่อนวันที่15ต้องตัดก่อนวันที่15
ฟังเด้สองบิ่งได้ฟัง
ว่าจะเปิดมันบ่นานดอกนะเฒ่า
เขามันบ่พอตัดนี่มันบ่ยาวนี่ ปัญหามัน เพราะว่ายามันก็ยาวสำเขา โอ้ยาหลายครับนี่นายทำไงยามันโตก็ตัด แต่ก่อนมีแต่หน้าบ้านคือถึงนุ่มเดียวเห็นไหมเดี๋ยวนี้แต่เป็น ตุ่มเลย
บรรยากาศนะคะ มาตัดใบข้าวให้วัวค่ะ หาแว่นก่อนได้กี่นาทีแล้ว <laughs> 7 นาที อีกนาทีหนึ่งนะคะ แต่แว่นมาแล้วแต่แว่นแต่แว่น บรรยากาศ
มันมีน้ำทำแบบนี้บ่ต้องเอาหลาย <laughs> บ่ได้แบก เห็นเนาะ มันก็ให้งามให้งามครับ
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายแดดร้อนพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ